พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมากันก่อนนี่เป็นภาพที่คุณโกวิทบุญธรรมผู้สื่อข่าวของเราถ่ายแล้วส่งมาให้นะคะว่ามีฝนที่ตกหนักสลับเบาตลอดทั้งคืนคุณผู้ชมสังเกตท้องฟ้าค่ะมีเมฆคลึ้มปกคลุมทั้งหมดแล้วก็มีหมอกลงจัดอีกด้วยฝนที่ตกหนักต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงสี่ทุ่มก็ทำให้มีฝนฟ้าคะนองเป็นระยะในพื้นที่ด้วยปรากฏว่าก่อนหน้านี้พื้นที่ภาคเหนือหลายจังหวัดเขาเร่งบริหารจัดการน้ำไปแล้วนะคะเพื่อที่เตรียมรับมือกับฝนตกหนักจากอิทธิพลของพายุยางิที่อาจจะทำให้น้ำเหนือมีพื้นที่แล้วก็มีโอกาสเกิดความเสี่ยงน้ำท่วมเพิ่มขึ้นด้วยเพราะว่าหลายพื้นที่ตอนนี้น้ำก็ยังคงท่วมสูงค่ะโดยเฉพาะริมแม่น้ำอิงพื้นที่ลุ่มในพื้นที่บ้านหนองบัวตำบลสันไทรงามอำเภอเทิงน้ำท่วมพื้นที่การเกษตรยังเต็มพื้นที่แบบนี้อยู่นะคะนาข้าวก็ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมมานานกว่าสามสัปดาห์แล้วค่ะ
ส่วนทุ่งบางระกำนะครับรับน้ำเข้าพื้นที่แล้วครับคิดเป็นร้อยละหกสิบของความจุทั้งหมดนะครับแต่ว่าบางส่วนเนี่ยเขาบอกว่ามันล้นคันดินครับแล้วก็ไปท่วมหมู่บ้านในอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกซึ่งอยู่ติดกับลำน้ำยมสายเก่าครับขณะที่พื้นที่ลุ่มต่างๆนะครับพื้นที่ลุ่มต่ำในหมู่ที่สิบสองตำบลท่าช้างอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกก็มีสภาพคล้ายๆกับพื้นที่ไข่แดงครับถูกน้ำจากทุ่งบางระกำหลากเข้าท่วมโดยรอบนะครับแล้วก็บาง พื้นที่เนี่ยถูกน้ำท่วมขังมานานกว่าสองสัปดาห์แล้วด้วยชาวบ้านพาไปสำรวจความเสียหายที่บริเวณบ้านที่อยู่ใกล้ๆกับคลองนะครับซึ่งเป็นแม่น้ำยมสายเก่าแล้วก็เป็นจุดที่ได้รับผลกระทบจุดแรกๆบอกว่าตอนนี้เขายังไม่ได้รับการเยียวยานะครับแล้วก็กังวลใจแหละครับว่าถ้ามีฝนตกลงมาซ้ำอีกเนี่ยก็อาจจะทำให้ระดับน้ำสูงขึ้นอีกครับ
ก็โอ้โหเหนื่อยเนี่ยเล่นเราเดือดร้อนนี่ก็เหนื่อยขนข้าวขนของกันอะไรหนีน้ำหนีอะไรกันไงถ้าไม่ขนหนีไม่ได้พอเขาประกาศปุ๊บก็ต้องรีบเอาออกแล้ว แต่นี่ของผมมันอยู่ในลึกเกินนะถ้าอยู่นอกก็พอขึ้นบางบนได้เพราะมันอยู่ลึกก็ต้องหนุนพื้นขึ้นอย่างเดียวอะหนุนทำให้สูงขึ้นไงอีพื้นนั้นก็ท่วมไป หนุนเอาของให้พ้นน้ำอย่างเดียว เมื่อปีกายเดี๋ยวหมดเลยตู้เย็นเสื้อผ้าขี้ฝุ่นตมเอาไม่ทัน หมดเตายงตู้เย็นพังหมดโอ่งน้องโอ่งน้ำลอยในนาดหมด
คนที่อยู่บริเวณแม่น้ำยมได้รับผลกระทบส่วนคนที่อยู่บริเวณริมแม่น้ำน่านก็เริ่มต้องติดตามสถานการณ์เหมือนกันนะคะเพราะว่าระดับความสูงของน้ำเนี่ยอยู่ที่สองเมตรถือว่ายังต่ำกว่าระดับวิกฤตค่ะอยู่ที่หกเมตรห้าสิบเซนติเมตรแต่ว่าทางนายกเทศมนตรีเมืองน่านคาดว่าอิทธิพลของพายุยางิอาจจะไม่ส่งผลกระทบโดยตรงก็จริงนะคะแต่ว่าในพื้นที่ต้องเตรียมพร้อมรับมือค่ะมีการแจ้งเตือนไปยังชาวบ้านให้มีการเตรียมความพร้อมโดยเฉพาะเครื่องสูบน้ำใช้ในการระบายน้ำค่ะเพราะว่าตั้งแต่น้ำท่วมคราวก่อนเขายังไม่ได้มีการถอนออกดังนั้นติดตั้งไว้ก่อนป้องกันสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นค่ะ
ส่วนพื้นที่ภาคกลางนะครับชาวชุมชนวัดตะลุที่ชัยนาทเนี่ยเขาสำรวจเรือหาปลาของตัวเองว่าพร้อมที่จะใช้งานหรือไม่ครับหลังจากที่ประเมินกันล่ะครับว่าน้ำที่ไหลผ่านลงมาจากภาคเหนืออาจจะมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่ามีฝนตกหนักจากพายุยางิจึงต้องเตรียมพาหนะเอาไว้ให้พร้อมนะครับแล้วก็ติดตามสถานการณ์น้ำกันอย่างใกล้ชิดครับ
ก็ดูดิพี่โอ้
ครับ
เพียบเลย
ดูดูจากปริมาณน้ำปีนี้นี่ไม่น่าจะรอด
ไม่น่ารอด
ครับ
เพราะยังต้นเดือนกันยาเลยพี่ฝนมาถ้าฝนมาอีกมีพายุเข้ามาอีกลูกนึงก็เตรียมตัวครับ
เตรียมตัดเตรียมไว้เนี่ย
ก็นี่ครับเรือหาปลานะครับ
อืม
เอาไปใช้ในบ้าน
ครับอ๋อก็คือ
ใช่ต้องมี
เอาเอาเข้าไปในหมู่บ้านได้เลย
เอาเข้าในหมู่บ้านได้เลยครับ